เอาเหรอ อ่าทาโกะยากิซื้อร้านลุงเนี่ย ดีนะเนี่ยมากันที่ไหนไม่งั้นพูดพูดคนเดียวไม่ได้บันทึก <laughs> เนี่ยซื้อทาโกยากิไปเมื่อกี้ อันนี้แหละ ร้านนี้แหละ ซอยนี้ไปไหนก็ไม่รู้ เอาไว้เอาไว้วันหลัง วันนี้เพิ่งมาถึงเหนื่อย โอ้วัยรุ่นนั่งทำอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นน่ะ อันนี้ตักตักอะไร ตักปลา ตักตักลูกบอล ของเด็ก หน้ากากหน้ากาก ขายหน้ากากของเด็กของเด็ก นั่นก็ร้านลูกโป่งของเด็ก นี่ร้านอะไร น้ำแข็งเหรอ ไม่รู้ เอาไว้วันหลังค่อยมาดูใหม่ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆ เดินมานิดหน่อยหน่อย อันนี้ร้านอะไรเนี่ย ร้านไข่ ไข่อะไรก็ไม่รู้ไว้ไว้ไว้วันหลังค่อยมาดู ร้อน ร้อนถือกล่องนี้มันร้อน โอ้ยซอยนี้ซอยนี้ ซอยนี้มีอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน ไป อืม เด็กๆแต่งตัวกัน เขามีเทศกาลอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ มีวัด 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 พอแล้ว stop สิ stop สิ